สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมและก็ทีมงาน AirService กันอีกครั้งนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาคนเดียวนะ วันนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ผมจะมาทุกคนมาดู Powerbuy ที่นี่บ้างว่า ตอนนี้เนี่ยที่ Powerbuy ของเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยที่คนเยอะมากๆเนี่ยเขาจะมีแอร์อะไรขายอยู่บ้างณวันที่ผมมาตอนนี้เนี่ยคือเป็นช่วง ปลายมีนา นะซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีอะไรบ้าง แต่เขาบอกว่า เขาบอกว่าตัว Powerbuy จะอยู่ชั้น ห้า ตอนนี้ผมอยู่ชั้น สี่ แล้ว ผมกำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ก็คำถามเดิมๆที่ผมอยากจะถามเขาเลยนะว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่มีความรู้เลยเนี่ย แล้วเราอยากจะได้แอร์เนี่ย ที่นี่จะช่วยอะไรเราได้บ้างไหมแล้ว ถ้าเราไม่รู้เลยจริง ๆ เขาจะช่วยอะไรเรา แล้วเราควรจะต้องรู้อะไรหรือเปล่า แล้วก็มีแอร์อะไรที่น่าสนใจ แล้วก็อยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือแอร์อะไรที่ขายดีที่สุดของที่นี่นะเฮ้ยผมขึ้นมาตอนนี้ผมอยู่ชั้น ห้า ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ Powerbuy และ Powerbuy ก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า Powerbuy เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนั้นเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้นะทุกคนว่ามันมีแอร์อะไรบ้างนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง AirService ให้มีคลิปดีๆแบบนี้ เรามีสินค้าคอลเลกชันเก๋ๆให้ได้มาช็อปกัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด ผ้าห่ม ผ้าพันคอ ออกแบบโดยทีมงานช่อง AirService ไปช็อปกันได้แล้ววันนี้ที่ shop เถอะ dot co slash airservice หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty.
ชั้น ห้า Powerbuy นะทุกคน เดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนว่าตอนนี้มีแอร์อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวค่อยไปถามพี่เขาว่า ถ้าอยากได้แอร์ต้องทำยังไงเนาะโอเคป่ะเอาทีละเรื่อง เอาเรื่องนี้ก่อน อันเนี้ยที่ผมเห็นอย่างแรกเลยก็คือ Samsung WinFree เฮ้ยมีคนถามผมเยอะนะเว้ยว่าไอ้ Samsung WinFree มันดีหรือเปล่า มันน่าใช้หรือเปล่า ผมว่ามันก็ดีอะ เทคโนโลยีมันสุดๆอยู่แล้วเนาะ เห็นป่ะ WinFree เย็นสบายลมไม่ปะทะตัว มี พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ ด้วยฟอกฝุ่นจิ๋ว มาแล้วก็มีSmartThings ควบคุมง่ายผ่านสมาร์ทโฟนทุกที่ทุกเวลาเนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูนี้ดีกว่าครับ ที ดี Move I อันนี้ที่ผมเห็นยังเป็น สาม ดาวนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นตัวเก่า เฮ้ย อันนี้เป็น Eco Eye X Y Series ทุกคน อันนี้ที่ผมเพิ่งจะทำคลิปเจาะลึกข้อมูลไปเองนี่ สาม ดาว อันนี้ตัวใหม่ นี่ นี่เดี๋ยวผมลองหาตัวอื่นดูซิ อันนี้จะเป็น จี วาย เฮ้ยผมขอ จี วาย หน่อย อันนี้ จี วาย เดี๋ยวเรากำลังจะทำคลิปพอดีเลยเนี่ยผมขอดูหน่อยดิ พลาสติกนะคุณโหแข็ง ผมขอดูหน่อยสิ เห็นไหม อันนี้เป็นตัว mock up ทุกคนมันมีแค่นี้แหละ นี่ผมจะให้ดูตัวฟิลเตอร์ V Air Filter เห็นไหมนี่ความละเอียด เห็นหรือเปล่า เห็นไหมความละเอียดของมันคือละเอียดมาก และตรงนี้เนี่ยตรงนี้ที่ผมบอกทุกคนเว้ย คือตรงนี้เนี่ยช่องตรงนี้จะเป็นที่ใส่ตัวแผ่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ฟิลเตอร์สีฟ้าๆเขาจะให้มาแต่ในนี้อันนี้มันเป็นตัวโชว์ใช่ไหมมันก็เลยไม่มีแต่ถ้าสมมติคุณซื้อไปตรงนี้เขาก็จะมีแผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ใส่ช่องช่องนี้ เออ แจ๋ว คือต่อให้มันเป็นตัวโชว์นะแต่พวกพลาสติกอันนี้คือเป็นของจริงนั่นแหละแค่เขาไม่ได้ใส่ตัวข้างในเฉยๆ เนี่ยอ่ะผมให้ดูตรงนี้ ตรงล็อกกิฟล็อก ปึ๊ก โคตรแข็งแรงเลยเห็นไหม นี่นี้ ปึ๊กโคตรแข็งแรง โคตรดีแถบสีฟ้าอ่อนอย่างสวย อันนี้เป็นแบบสามดาว พวกพลาสติก ดีว่ะ ดีดีดีหรูหราเลยใครซื้อไปนี่ผมว่าแม่ง คุ้มอ่ะคุ้มจัด อ่ะเดี๋ยวผมลงมาดูข้างล่างนี้อันนี้รุ่นนี้จะเป็น เจ วาย เจ วาย Series อันนี้จะเป็นแบบหนึ่งดาว นะผมขอเปิดทุกอันเลยแล้วกันนะ นี่นะครับมี คำว่า Mitsubishi Electric สีทองสวยๆอยู่ตรงนี้แล้วก็มีคำว่า Mister Slim ข้างใต้นี้เป็น จอแสดงผลการทำงานเออ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ตัวโชว์เหมือนกันนะครับทุกคน อ่านี่ผมเปิดออกมาแล้ว ดูข้างในดูข้างในนี่แผ่นฟิลเตอร์ รุ่น เจ วาย นะครับตัวฟิลเตอร์ก็จะเป็นแบบ วี แอร์ Filter เหมือนกันนะคือเขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเล็กมาก อันนี้นี่นี่นี่ สุดยอด นี่ แข็งแรงนะเนี่ยแข็งแรงนะเนี่ย มันเป็นเล่นไปนี่หนึ่งดาวนะหนึ่งดาวตัวนี้ เขาบอกว่าถ้าตัว เก้าพัน บี ที ยู เห็นไหมค่าไฟต่อปี หกพันเจ็ดร้อยแปด บาท นี่ ส่วนตัวข้างล่างนี่คือ เค วาย เค วาย Series อันนี้ฟิลเตอร์ออกจากข้างบนได้เลยแบบนี้นี่นะเห็นไหม ตรงนี้ไม่ต้องเปิดนะครับตรงนี้เปิดไม่ได้นะเอาออกจากข้างบนนี้เลย ปึ้ง ง่ายๆแบบนี้ เออแล้วก็ใส่คืนเข้าไป วัสดุมันดีมากอยู่แล้วนะครับ นี่เขาบอกว่าแถมฟรีชุดรางครอบถ้วยด้วยนี่ที่ Powerbuy นะ อยู่นี่ ดูยี่ห้ออื่นบ้าง นอกจากมิตซูแล้วก็มี hitachi hitachi อันนี้ก็เป็นตัวใหม่หมดแล้วนะครับ ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าเออมีสี่ดาวด้วย นี่รุ่นนี้ อันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย hitachi เนี่ย เออ เนี่ย คือถ้าถามว่า ตัววัสดุอ่ะมันสู้มิตซูไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับน่าเกลียดอ่ะ มันใช้งานได้ นี่ เออ ดีไซน์มันดูดีอยู่ สำหรับคนที่อยากได้ hitachi หรือมาแล้วแบบเอ๊ะมีคนถามผมมาเนาะว่าแบบ hitachi ดีไหมเนี่ย ใช้ได้ครับใช้ได้ คือตัวมันอาจจะไม่ได้ดีเวอร์ขนาด เทียบกับมิตซูได้หรอกแต่ก็โอเคอยู่นะ อ่ะ นี่ต่อมาก็เป็น Haier อืม ยู วี ซี ยับร้าง ยู วี Cool ส่วนนี้ก็จะเป็น Panasonic อันนี้ก็จะเป็น เฮ้ย ที่นี่เป็นแอร์ใหม่หมดแล้วมั้ง เท่าที่ดูนะครับ นี่ก็เป็นฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าแบบใหม่หมดแล้วนะ พานา เป็นสีขาว แบบด้านๆ อันนี้จะดูทรงออกไปทาง หรูๆหน่อย เพราะเป็นเป็นขาวด้านๆนะครับ มันจะไม่สะท้อนนะ เห็นไหมดู ลองเทียบกับอันนี้ อันนี้ขาวเงา อันนี้ขาวด้าน เห็นไหม อันนี้ไฮเออร์ อันนี้เป็นพานา ใช้ได้อยู่ นะครับ แล้วก็จะมี แอล จี นี่ก็มี แอล จี แอล จี แต่ แอล จี เท่าที่ผมดูน่าจะยังเป็นรุ่นเดิมเดิมอยู่นะ อันนี้ Electrolux Electrolux ก็มีนะจ๊ะ นี่ เอา นี่นี่นี่ เอามาดู อันนี้เป็น Mitsubishi Heavy Duty นะครับ ซึ่งผมดูเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ย อันนี้เนี่ยคนถามเยอะมากเลย ตัวสามดาวคือตัวยูกิเนี่ย เห็นไหมถ้าดูจริงๆมันยังเป็นสามดาวอยู่นะ มันยังเป็นแบบเดิมอยู่ แต่ผมเคยถามเขาแล้วเขาบอกว่าจริงๆมันออกใหม่มาแล้วนะ แต่ว่าไอตัวนี้ที่เป็นตัว mock up เนี่ย เขายังแปะฉลากเดิมอยู่ แต่จริงๆแล้วรุ่นใหม่มันออกแล้วนะครับ แต่นี้คือพอผมไม่รู้จริงๆผมเลยไม่ค่อยอยากจะเหมือน ไม่แน่ใจว่าตกลงมันเป็นของใหม่หรือของเก่า อันเนี้ย อันเนี้ยถ้าจริงๆของใหม่มันจะต้องเป็นแบบนี้ถูกไหม แต่อันนี้ก็เอาแค่เขาเอามาติด อันนี้เฉยๆนะครับ เอาไว้เดี๋ยวดูให้สำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่ะ แล้วนี่ก็คือ Carrier โอ้โห Carrier โดนแปะโฆษณาจนจนคำว่า Carrier มันหายไปเลยนะครับ นี่นี่ Carrier นี้เป็นตัวสีขาว เป็นแบบด้านนะ สีขาวด้าน ห้าดาว นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรุ่น Ion Strike อันนี้จะเป็นแบบหนึ่งดาวนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นของใหม่ อันนี้เป็นของเก่าแต่เขาปรับฉลากประหยัดไฟใหม่เฉยๆอ่าสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Copper สิบ นะครับ Copper สิบ นะ ที วี ดี เอ นะครับ ตรงนี้ประหยัดไฟเบอร์ห้าแบบไม่มีดาว อันนี้จะเป็น Copper สิบเอ็ด นี่อ้าวลองดูผมให้ดูอ่ะจับวัสดุให้ดูหน่อย Carrier คนถามเข้ามาเยอะที่บอกว่าดีน่าใช้อ่ะ Copper ใช้ได้ไหม เปิดมาก่อนปึ้ง ผมจะบอกให้เนี่ย เท่าที่ผมเคาะจับจับดูอ่ะ เดี๋ยวนี้พลาสติกเขาพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ เขาทำไว้แข็งแรงเลยนะ ทำเป็นเล่นไปนะ นี่ตัวแผ่นฟิลเตอร์ เห็นว่า อันนี้ข้างในมันเป็น อันนี้เป็นตัวโชว์นะครับ ก็เลยไม่มีอะไรข้างใน ให้ดูดีไซน์มันกับตัวความแข็งแรง อันนี้ผมจะลองปิดให้ดูนะ มือเดียว เห็นนะ นะ เอาขึ้น ปิดลงปึ้งง่ายๆ ปิดป๊อก ป๊อก นี่ผมไม่ทำของเขาร่วงว่ะ <laughs> นี่นี่นี่ เอาแปะไงวะ อ๋อ ปล่อยเข้าไปอย่างนี้ นี่ Copper สิบ นี่ฟรีเพิ่มการดูแล สาม ปี อะไหล่ทุกชิ้นส่วน ห้า ปี คอมเพรสเซอร์ สิบ ปีนะครับ Copper สิบเอ็ด ก็เหมือนกัน เป็นไซส์ เป็นลายเดียวกัน วัสดุเดียวกันกับตัว Copper สิบ เลยนะครับ ตัวนี้ นี่ อ่ะ สำหรับ Carrier X Inverter Plus นี่ไม่ต้องพูดถึงหรอกผมว่า เพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วไปดูย้อนเอาได้เลยนะ อ่ะไหนไหนไหนมาถึงแล้วก็ลองเปิดให้สักหน่อยแล้วกัน อ่ะ นี่ Copper สิบ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ X Inverter Plus อ่ะสำหรับ X Inverter Plus ข้างในเหมือนกัน ตัววัสดุเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวเอ่อตัว Copper สิบ กับ Copper สิบเอ็ด นะ Copper สิบ กับ Copper สิบเอ็ด นะ เพราะอันนี้มันเป็นพลาสติกอะดูดีกว่าแข็งแรงกว่า แล้วก็เป็นแบบด้าน ซึ่งมันจะดูแข็งแรงทนทานกว่า อย่างว่าเนาะราคามันสูงกว่าแล้วมันห้าดาวอ่ะมันก็ควรจะต้องเหนือกว่าขึ้นมาหนึ่งก็คือพัฒนาให้มันดีขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไปคุยกับพี่ที่นี่เขาดูบ้างดีกว่าว่า ถ้าสมมุติผมไม่มีความรู้เลยเนี่ย ผมอยากจะได้แอร์เนี่ย ผมต้องทำยังไงบ้างนะ โอเคไหมเดี๋ยวผมไปหาพี่เขาก่อนว่าจะเจอว่าจะสามารถคุยกับเขาได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้นะ ว่าเขาจะคุยกับผมหรือเปล่า หรือว่าเขาให้เราถ่ายหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้เรามาถ่ายตัวแอร์ไปเยอะแล้วแหละ โอเคไหม ไปดูกันว่าเขาจะให้เราถ่ายไหม
Life in a World that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause.
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมอยู่กับพี่ที่จะสามารถให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับแอร์บ้านที่ Powerbuy ของเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรู้จักกับเขากันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวพี่แนะนำหน่อยพี่ชื่อ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่เอกครับผม
พี่เอก
ครับผม
พี่เอกดูแลอยู่ที่ Powerbuy ของเซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหมครับเอางี้ผมอ่ะจะมาในฐานะว่าถ้าสมมุติว่าผมมาอยู่ที่นี่
ครับ ครับผมครับ ครับผม
เดินมาเลยเนี่ยเห็นแอร์เนี่ยอากาศที่บ้านร้อนแล้วอยากได้แอร์แต่ไม่มีความรู้เลย
ครับผม ครับผม
พ
ครับผมี่
จะช่วยอะไรผมได้บ้าง
ก็เบื้องต้นเนี่ยต้องถามก่อนว่าลูกค้าติดตั้งแอร์สำหรับห้องอะไร
อืมครับ
คือการเลือกประเภทห้องเนี่ยมันจะสามารถเลือกแอร์ที่มีความเหมาะสมในการใช้ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องโถงนะฮะคือแอร์แต่ละตัวแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกัน
อืมครับ อ่าครับ
อ่าบางตัวเสียงมันดังหน่อยแต่ลมมันแรงลมมันไกลเราก็เลือกไปไว้ที่ห้องโถงให้ลูกค้า
อ่า
อ่าบางตัวเสียงมันเงียบใช่ไหมครับมีฟังก์ชันเสริมที่สามารถทำให้ลมหลบตัวอ่าห้องอาจจะมีเด็กเล็กมีผู้สูงอายุแอร์เย็นแล้วเลือกให้ลมหลบตัวได้
อ๋อ อา อาครับ
อ่าเลือกให้ลมติดตามตัวได้อ่านี้เราก็เลือกแอร์กลุ่มนั้นให้ลูกค้าไป
อ๋อเฮ้ย
อา
ผมชอบจังเลย เพราะว่าเหมือนกับประมาณว่าคุณมาแล้วคุณบอกผมมาเลยแล้วกันว่าคุณอยากได้แบบไหน คือ
ใช่ครับ
ลมโดนตัว ไม่โดนตัว
อา
ห้องโถง ห้องนอน อยากต้องการลม โอ้โฮ คือละเอียด
อา
อันนี้ถือว่าละเอียดมากเลยนะครับเนี่ย
ครับอันนี้เป็นการเลือกแอร์อ่าให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าพื้นฐานเบื้องต้นครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญข้อมูลที่ลูกค้าควรจะต้องมีให้เราคือเรื่องของขนาดห้องนะครับคือใช้วิธีการง่ายๆคือวัดความยาวความกว้างเป็นเมตรมาหรือคร่าวๆก็ได้คือถ้าเป็นห้องขนาดเล็กเนี่ยเรามองด้วยตาก็อาจจะสามารถคำนวณได้แหละว่าเอ่อความกว้างของห้องเรามันกว้างเท่าไรยาวเท่าไรสูงเท่าไรคร่าวๆเนาะ
ครับ อา ครับ อืม ๆ ๆ ก็คือถ้าสมมุติว่า
อา
ถ้าสมมุติว่า เอ่อ คนที่จะมาซื้อที่นี่เนี่ย
ครับ
พอที่จะมาถึง มาถึงที่นี่เนี่ย สามารถระบุให้พี่ที่นี่เขาหน่อยว่าห้องของเราประมาณเท่าไร สมมุติว่าตรงเนี้ยคุณก็อาจจะคำนวณดูว่าตรงนี้ถึงตรงนี้มันประมาณกี่เมตร อ่า ส เท่านี้ห้องประมาณเท่านี้ก็สามารถช่วยกะได้
ใช่ครับประมาณคร่าวๆแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าลูกค้ามีข้อมูลมาให้เลยเนี่ยหนึ่งก็จะประหยัดเงินในการซื้อแอร์เนื่องจากไม่ต้องกังวลในเรื่องของการคำนวณ
อืมๆ
บี ที ยู ที่ใหญ่มากกว่าปริมาตรห้อง
อา ครับ
สารนั่นแหละซึ่งส่งผลต่อค่าราคาเครื่อง
อืม
ส่งผลต่อค่าไฟส่งผลต่อความเย็นที่มากเกินไปจนทำให้แอร์ไม่เร่งรอบขึ้น
อา เร่งรอบไม่ขึ้นทำคือทำงานผิดปกติอ่าอันนี้ผมพูดประจำอยู่แล้วนะทุกคนนะ
อานะครับ ถูกครับหรือไม่ก็เล็กเกินไปนะครับทำให้แอร์ทำงานหนักไม่เย็น
อืม ทำงานหนักเกินไป
อาทำให้เกิดค่าเสียงผิดปกติค่าไฟสูงเพราะฉะนั้นเรื่องขนาดห้องจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทางเราก็อยากจะขอความช่วยเหลือจากลูกค้าแหละการเลือกซื้อแอร์ก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืม อา
อ่าเรื่องของการทราบขนาดห้องตัวเองนะครับ
สมมุติ สมมุติเนี่ยว่าเขามาแล้วเขาบอกว่า
อา
โอ๊ย ยังไงผมก็ไม่รู้เลยว่าขนาดห้องเท่าไร อะไรยังไง อย่างเงี้ย
อืม
มันจะสามารถทำยังไงได้ไหมอะครับ?
อ๋อเรา สามารถช่วยเหลือลูกค้าได้เบื้องต้นโดยการนับกระเบื้องครับเพราะว่า Powerbuy เขาจะมีการตั้งโซนไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
บริการลูกค้าเนาะอ่าห้องขนาดเล็กก็คือนับจากแผ่นไม้อ่าที่เขามีการวาง location ไว้เรียบร้อยเลยว่าเออไซส์เนี้ยใช้
อืม
เก้าพัน นะไซส์นี้ใช้ หมื่นสองพัน นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาอ่าวาง location ไว้เพื่อบริการลูกค้า
อืม
หรือถ้าเป็นห้องขนาดใหญ่เราก็ใช้วิธีการใช้ตลับเมตรหรือนับกระเบื้องแผ่นหกสิบเซนให้ลูกค้าเอา
อ๋อ
อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องต้องแจ้งอย่างนี้นะครับคือถ้าเป็นกรณีที่ลูกค้าไม่ทราบขนาดห้องเลยเนี่ยเราก็มีบริการเสริมคือการชำระเงินเพียงแค่สามร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยแปดสิบ บาท
ใช่เพื่อให้ช่างของเราไปดูเลย
อืมๆ อ๋อ ครับ ก็คือมาเนี่ย
อา
สมมุติเนี่ยแหละ อันนี้ที่ผมชอบมาก
อา
มาถึงปุ๊บ
อา
โอ้ วัดขนาดห้องก็ไม่เป๊ะ เสียสามร้อยแปดสิบ
อา
บาทเลยนะทุกคนสามร้อยแปดสิบ
ครับ
บาท
อา
เพื่อให้ช่างไปดูหน้างานให้
อาครับ
มีพื้นที่จำกัดไหมครับว่าต้องกี่เมตร กี่กิโล
อ่ากรุงเทพปริมณฑลครับเราบริการให้ฟรีสุดคุ้มอะครับต้องบอกเลย
อ๋อ แล้วไอ้ สามร้อยแปดสิบ
อา
บาท นี่คือสามารถทำอะไรกับมันได้ไหมครับ
สามร้อยแปดสิบบาทก็บริ
คือเดี๋ยวเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องเสีย เสีย เสียไปเพื่อเพื่อเรียกช่างไปเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ๆใช่ครับก็เสียไปก็เหมือนกับว่าคือต่อให้คุณเลือก บี ที ยู ผิดไปถ้าลูกค้าบอกห้องเราผิดใช่ไหมครับคือเรื่องงานพื้นฐานบริการของทางห้างเนี่ยเวลาลูกค้ากลับมาเพิ่ม บี ที ยู เนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วครับทุกห้างเหมือนกัน
อ๋อ ใช่อา
เพราะฉะนั้นเราเสียสามร้อยแปดสิบบาทไปหนึ่งไปดูขนาดห้องด้วยประเมินราคาอุปกรณ์ส่วนเกินได้ด้วยใช่ไหมครับอาเลือกจุดติดตั้งได้ด้วยอามันก็
อาอา ว่าต้องใช้จ่ายเท่าไรก็คือยอมเสีย สามร้อยแปดสิบ บาท แล้วสบายใจ คือไปแล้วก็จบที่นั่นแล้วก็คุณก็วนกลับมา
ถูก ถูกครับ ถูกครับ
ซื้อปุ๊บ อ๋อ ต้องเพิ่มนี้ เพิ่มนี้ ต้อง
ถูกครับ
ตัว สมมุติว่าตัวแอร์ สองหมื่น บาท แต่พอไปดูช่างบอกว่าต้องติดอันนั้นเพิ่ม ต้องอันนี้เพิ่ม แล้วคุณก็คำนวณว่า เฮ้ย ถ้ามันใช่ก็ อะ โอเค ตกลงราคาปุ๊บ คุณก็ขับกลับมา เสียสามร้อยแปดสิบ
ใช่ครับ
บาท แต่สบายใจจบดีกว่าที่ซื้อแอร์ไปแล้วใหญ่เกิน
ถูกครับ
เล็กเกินติดไม่ได้
อา
คุณต้องวนกลับมาเปลี่ยนแอร์
อา
เปลี่ยนทุกอย่าง ต้องมาเสียค่าใช้จ่าย บางทีมันอาจจะเกิน สามร้อยแปดสิบ ด้วยในกรณีที่คุณไม่รู้อะไรเลย
ถูกครับ อาเรื่อง เรื่องของการเสียเวลานี่หนักกว่าสามร้อยแปดสิบเนาะ
อา ใช่ เพราะว่าช่วงนี้รถ
ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องช่วงนี้หรอกกรุงเทพรถมันติดมากอยู่แล้วด้วยเนาะ
อาทุกวันทุกวันใช่ครับ ครับ
เออ สำหรับทุกคนเนี่ย ผมว่าที่นี่ก็โอเคนะครับ ก็คือมาแล้วให้ความรู้ได้เยอะมากเลยสำหรับคนที่อยากจะแบบ เฮ้ย ติดห้องนี้ สมมุติอยากได้ห้องแอร์ เป็นคนขี้หนาว อะ เอาลมไม่โดนตัวดีกว่า
อืม
สมมุติว่า เออ เป็นคนขี้ร้อน เอาลมโดนตัว ลมแรงๆ ส่งลมแรงๆไปเลยดีกว่า หรือจะติดห้องโถง อยากได้แบบ เออ ลมแรงๆไกลๆอย่างงี้ ที่นี่เขาแนะนำได้หมดเลย ไม่ว่าจะ เอ่อ ยี่ห้อไหนอะไรเขาก็จะรู้หมดเลยนะครับว่ายี่ห้อนี้จะสามารถทำแบบนี้ได้ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้จะทำแบบนี้ทำแบบนี้ได้ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ คุณไม่ต้องมีความรู้คุณเข้ามาที่นี่ พี่เอกสามารถช่วยได้แน่นอน พี่เอกอยู่ที่นี่ประจำใช่ไหมครับ
ครับอยู่ที่นี่ประจำครับ
พี่เอกถ้างั้นผมถามหน่อยที่นี่เนี่ย
อ่าภาพรวมแล้วลูกค้าให้ความสนใจสามแบรนด์หลักๆนะครับก็จะมี Mitsubishi Daikin
มิตซูบิชิอะไรครับ
Mitsubishi ทั้ง Electric ทั้ง Mitsubishi Heavy Duty เลย
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ครับ ก็บางบางท่านก็ยังยังชอบแอร์ที่ทำจากทองแดงอยู่
อ่า
ก็อาจจะแนะนำ Mitsubishi Heavy Duty ให้
อ่าครับ
แต่บางท่านก็อยากจะลองเปลี่ยนแอร์ที่เป็นอลูมิเนียมด้วยความเย็นที่มันทำได้มากกว่าแล้วก็ก็เลือกตามความเหมาะสมไปให้ลูกค้า
อ่าครับ อืม
นะครับ อ่าแล้วก็
และต่อมาก็
Carrier
Carrier
ครับ Daikin
อา
อ่า Carrier เขาก็จะ ขายแอร์ใหญ่ๆนะฮะแบบห้องแบบสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบอย่างนี้
อ่าเพราะตัวแอร์เขาทำได้
ถูกต้องครับแอร์เขาทำถึงลมเขาไกลสิบห้าเมตรนะฮะตามที่เขาเคลมมาจริงนะครับ
อืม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 อาอาอา
อ่า Daikin ก็อาจจะเป็นมุมที่ผมแจ้งไป สำหรับลูกค้าที่แบบว่าต้องการฟังก์ชันเสริมเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในกรณีที่แบบมีเด็กเล็กมีผู้สูงอายุ
อื มๆๆ
หรือต้องการการประหยัดพลังงานในระดับสูงอ่าบางทีที่เราเปิดแอร์ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีไม่พบความร้อนเพิ่มขึ้น
อืม
ไอ้เจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็สั่งงานปรับอุณหภูมิขึ้นอา
ตัดเลยเฮ้ยผมถามนิดหนึ่งเนี่ยครับอันนี้มีคนถามผมเยอะมากเลยไอ้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย
ครับ ครับ
ที่บอกว่าเอ่อตรวจจับคนเนี่ยมันตรวจจับจากอะไรครับ
ตรวจจับจากความร้อนจากการเคลื่อนไหวในร่างกายมนุษย์ครับ
สมมุติว่าเรานอนอะสมมุติเรานอนห่มผ้ามันจะจับเจอไหม
อา ครับ ไม่เจอแล้ว นะ
อาอย่างงี้ถ้าสมมุติว่าตัวรุ่น Eco R อย่างเงี้ย
อะฮะ
เราใช้ในห้องนอนมันก็ไม่ควร
จริงๆแล้วมันให้ประโยชน์คนละอย่างนะครับอย่างเช่นคุณตั้งยี่สิบห้าองศาคุณเผลอหลับคุณห่มผ้าไม่มีความร้อนใช่ไหมครับ
อืม
การที่เราไม่มีการเคลื่อนไหวเราหลับไปแล้วเนี่ยความร้อนจะไม่เกิดขึ้น
อืม
แล้วเราหลับไปแล้วด้วยเครื่องมันก็จะปั๊มการปรับอุณหภูมิจากยี่สิบห้าเนี่ยให้กลายเป็นยี่สิบเจ็ด
อ๋อคือคือเหมือนแบบว่าเป็น
อา
Eco เป็นโหมด Eco ให้เองอัตโนมัติอาๆ
โหมดประหยัดครับเนื่องจากเราหลับไปแล้วไงแต่ทีนี้ถ้าเรามีการขยับตัวหรือสะดุ้งตื่นด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่พอมันตรวจเจอเจอความร้อนจากการเคลื่อนไหวปั๊บมันก็สั่งปรับกลับลงมาให้เรา
อืมๆ
เป็นยี่สิบห้าเท่าเดิม
อ้าวเหรอแล้วถ้าอันนี้เห็นเขาบอกว่าถ้าสมมุติสี่สิบนาทีพวกหนึ่งชั่วโมงผ่านไปถ้าแบบเรานอนนิ่งๆขนาดนั้นเลยมันจะดับไหม
อืม อืม อืมสั่งปิดแอร์นะครับจริงๆใช่สั่งปิดแอร์
ใช่ไหม แอร์มันก็จะดับปิดไปเลยเปล่าครับ
ถูกต้องครับ
อ้าวเออว่ะอย่างงี้จริงๆแล้ว
อา
Eco แม่งก็ไม่อาจจะไม่เหมาะกับ
จริงๆแล้วโหมดพวกนี้มันสามารถยกเลิกได้ครับมัน
ห้องนอนเท่าไรไหม อ๋อเรากดยกเลิกโหมดนี้ในในในตัวแอร์ได้ให้มันไม่ใช้โหมดนี้อ๋อโอเคๆ
ใช่ใช่ครับใช่ๆใช่ครับใช่ครับมันไม่จำเป็นว่าต้องใช้ตลอดเวลาไง
อ๋อโอเคเออๆๆสำหรับอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของผมนะเพราะว่าผมไม่เคยใช้ตัว
อา
Intelligent Eye เลยไม่เลยไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะครับ
อา
อาอาแล้วอย่างงี้ถ้าสมมุติพี่มีคนมาซื้อ
ครับ
อ่าสมมุติมีคนมาซื้ออ่าผมมาซื้อที่เนี่ย
ครับ
แล้วทุกอย่างโอเคหมดแล้วตอนนี้เนี่ยแต่ว่าไม่มีเงินสดอะที่นี่มีผ่อนแบบไหนบ้างอะพี่
อืม โอ้โฮของเรานี่ต้องบอกว่ารับทุกธนาคาร
ทุกธนาคารนะทุกคน
นะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกธนาคารนะครับอะฮะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกธนาคารนะเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ Powerbuy แล้วอย่างงี้คือผ่อนได้นานสูงสุดกี่เดือนอะครับ
ครับ ครับ อ่าตอนนี้ที่เรามีนานสูงสุดคือยี่สิบสี่เดือน
ยี่สิบสี่เดือน
ครับศูนย์เปอร์เซ็นต์นะยี่สิบสี่เดือนนะครับ
อืมๆๆ
ยี่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองเดือนสิบเดือนหกเดือนสี่เดือน
อ๋อคือน้อยสุดอะคือสี่เดือนทุกคนแล้วก็สูงสุดคือยี่สิบสี่เดือนรับทุกบัตรที่เป็นบัตรเครดิตไม่เอาบัตรประชาชนนะทุกคนบัตรประชาชนมันมันผ่อนไม่ได้นะเว้ย
ครับผม อะฮะ
นึกออกไหมเออที่เนี่ยเจ๋ง
อืม
คือดูโชว์รูมอาจจะดูแบบไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ อันนี้นะประสบการณ์ของผมบอกได้เลยว่าพี่เอกอะรู้เยอะแล้วแบบว่าให้ความรู้ดีมากคือสามารถบอกได้เลยนะว่าถ้าอยากได้ห้องห้องนอนห้องนอนคุณเอ่อลักษณะนิสัยของคุณหรือจริตของคุณน่ะคุณเป็นคนแบบไหนขี้ร้อนขี้หนาวชอบแอร์โดนตัวชอบไม่แอร์โดนตัวเปิดสั่งการผ่านมือถือหรือใช้ธรรมดาคือโอ้โหมันแอร์มันมีหลายฟังก์ชันเนอะพี่
ถูกครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณอยากได้แบบไหนคุณก็แค่มาที่ Powerbuy
อืม
เซ็นทรัลลาดพร้าวมาแล้วก็หาพี่เอกโซนฝั่งแอร์นะครับพี่คนนี้นะอ่าอาจจะใส่แมสอยู่เพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจำเป็นต้องใส่นะครับแต่ว่าถ้ามาก็เจอพี่คนนี้ก็เข้ามาถามสอบถามเขาได้เลยน่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับแอร์ได้เยอะมากๆยังไงก็ต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับวันนี้
ครับขอบคุณครับ ยินดีครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณนะครับ ครับพี่
และเดี๋ยว ถ้ามีอะไรคราวหน้าเดี๋ยวผมมารบกวนใหม่
ได้พี่
โอเค
เพราะผมติดตามพี่อยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยว ขอบคุณมากนี่เป็นเอฟซีผมด้วยนี่เป็น
<chuckles> ครับผม
เอฟซีผมด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ
อ่าฮะ
Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ด้วยแล้วก็ ถ้าอยากจะสนับสนุนเพิ่มผมมีเสื้อนี่นะนี่ อ่าเสื้อตัวละสามร้อยเก้าสิบบาททีมงาน AirService เป็นคนออกแบบเองนะครับสามารถส่งเสริมสนับสนุนพวกเราได้นะครับแล้วก็สามารถสนับสนุนเล็กน้อยได้โดยการเข้าไปกด Super Thanks ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ Powerbuy Central ลาดพร้าวมีพี่ที่คอยดูแลโคตรเจ๋งชื่อว่าพี่เอกวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม